จิตเปรียบเสมือนน้ำ ย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำ ทำความดีต้องฝืนใจ ไม่ให้ไหลไปตามกิเลส ธรรมะดีๆนะครับของหลวงพ่อจรัญ แล้วก็ขอสวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกัน อันนี้ก็เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคมจะมีดาวดวงใดส่งผลกระทบอย่างไรบ้างเดี๋ยวติดตามชมกันได้ครับ Facebook นะครับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตก็จะมีการอัปเดตดวงรายวันแต่เป็นการพิมพ์เขียนนะครับว่าในแต่ละวันนั้นเรื่องเด่นๆนั้นมีอะไรกันเกิดขึ้นบ้างอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับลัคนาราศีพฤษภนะครับดวงในเดือนกรกฎาคม มองว่าในเรื่องของความปั่นป่วนความปวดหัวความวุ่นวายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งภายในองค์กรทั้งภายในบ้านเรือนเนี่ยเขาเรียกว่าทำงานก็ปวดหัวกลับบ้านก็ปวดหัวนะอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ดีขึ้น นะนั่นแสดงว่าตั้งแต่ช่วงปลายปลายมิถุนาเรื่อยลงมานะครับขึ้นมาถึงกรกฎาเนี่ยหลายๆอย่างดีขึ้นและความเครียดความปวดหัวอะไรอย่างเดิมนั้นลดลงไป ทีนี้ถ้าเป็นกลุ่มของ ผู้สูงอายุล่ะนะส่วนส่วนนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังหน่อยแล้วกันในช่วงประมาณกลางกลางเดือนไปนะครับประมาณสัปดาห์เดียวกลางกลางเดือนไปก็ระมัดระวังอุบัติเหตุต่างๆนะที่จะเกิดขึ้นภายในบ้านเรือนของตัวเรารวมถึงเวลาเดินทางสัญจรไปที่ไหนมาไหนเนี่ยตรวจเช็คสภาพรถให้ดีๆนะครับแค่ช่วงจังหวะ เดียวนะครับเท่านั้นเองหลายๆอย่างก็จะผ่านพ้นเคราะห์ไปแล้วนะครับซึ่งมันเป็นเคราะห์เบานะไม่ได้ต้องกังวลใจอะไรมากมายนัก มาดูในเรื่องของงานกันต่อ เรื่องของเนื้องานนะครับเห็นว่ามีดาวพระพฤหัสเนี่ยโคจรเข้าไปร่วมเรือนซึ่งพระพฤหัสเนี่ยนะครับจะอยู่กับชาวพฤษภในตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยไปตลอดทั้งปีเดี๋ยวจะมีเดินช่วงผิดปกติสักช่วงจังหวะหนึ่งแต่ในเดือนกรกฎาคมเขาเรียกว่าพระฤหัสมาจากลาภะพระฤหัสมาจากมรณะ อารมณ์ดาวในลักษณะมาเดือนกรกฎาคมคือว่า ตัวพฤษภเองเนี่ยเคยที่ร่วม นะสร้างโครงการหรือการงานอะไรต่างๆขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมา ในเดือนกรกฎาคมจึงเป็นช่วงจังหวะที่จะรื้อฟื้นโครงการที่เคยทำไม่สำเร็จเนี่ยนะครับเอากลับเข้ามาทำหรือว่างานเก่าๆเนี่ยนะเรารื้อขึ้นมาเอามาทำใหม่นะแล้วหลายๆอย่างเนี่ยนะก็จะเป็นไปดีเลยนะครับเขาเรียกว่าเคลียร์ปัญหาได้สามารถนำงานเก่ามาทำให้ประสบความสำเร็จโปรเจกต์เก่าๆที่เคยทำไม่ได้เนี่ยนะในเดือนนี้เขาเรียกว่าเอากลับมาสาสางมาแก้ไขแล้วจะพบจุดพบปัญหาที่เออที่เคยติดนะครับมันจะสามารถคลี่คลายตัวออกไปได้อย่างดีนั่นเอง พระพฤหัสนะครับที่มาอยู่ในภพการงานนะในเดือนกรกฎาคม ยังไงก็ต้องระมัดระวังนะเป็นตัวบอกต้องระมัดระวังในเรื่องของ ความปวดหัวความวุ่นวายอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในเนื้องานที่ชาวพฤษภเองนั้นต้องเข้าไปแก้ไขนะครับ นอกจากจะเป็นงานของเราแล้วนะนะบางครั้งเนี่ยพฤษภเองต้องไปแก้ไขงานให้ใครให้พี่น้องก็ได้ให้เพื่อนๆร่วมงานก็ได้นะครับมันก็เลยมีความ ปวดหัววุ่นวายทางด้านการงานเกิดขึ้นนั่นเอง อารมณ์ประมาณว่างานนอกฉันก็รับงานในฉันก็รับแต่ถ้า ชาวพฤษภเองเนี่ยนะครับพอมีงานเข้ามานะครับอย่างบางคนไม่ต้องไปช่วยใครนะก็เรียกถ้ามีงานเยอะๆเข้ามาก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีเกิดขึ้นด้วยเพราะอะไรเพราะไปดูอย่างในเรือนของการเงินสินะการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพระพุธโคจรกลับเข้ามาเป็นเกษตร พอพระพุธโคจรกลับเข้ามายืนตำแหน่งเป็นเกษตรเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเรื่อยลงไป นั่นแสดงว่านะเงินต่างๆนะครับหมุนได้หมุนดีหมุนคล่องมีรายรับเข้ามาทำการค้าก็จะได้ผลกำไรตอบแทนกลับเข้ามานะอย่างแบบโอ้โหดีเลยนะครับในเดือนกรกฎาคมนั่นก็แสดงถึงในเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะน่าจะว่าการงานก็จะเป็นไปในแง่บวกนะอย่างที่บอกไปแล้วผลงานต่างๆนะครับต่อให้คนที่ไม่ต้องทำการค้าเนี่ยก็เรียกว่าผลงานต่างๆมันก็จะถูกนำเสนอเกิดขึ้นมาและหัวหน้างานก็เห็นนะหน้าที่ตำแหน่งเราก็เริ่มที่จะมั่นคงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเนื้องานและก็การเงินเนี่ยถือว่าดีเลยนะในเดือนกรกฎาคม หลายๆคนเนี่ยนะครับพองานดีแล้วก็มีโอกาสมีเกณฑ์นะครับที่จะได้รับเลือกนะได้รับเลือกให้ทำหน้าที่ต่างๆที่มีมาใหม่ๆนะครับที่มันจะเกิดขึ้นมาเรียกว่าเป็นเดือนของการที่หัวหน้า ไว้วางใจนะแต่หัวหน้าไว้วางใจเนี่ยก็มาพร้อมกับงานที่มันมากขึ้นหนักขึ้นนะครับอารมณ์ประมาณนั้นแต่มองว่ายังไงพฤษภเองก็สามารถเอาอยู่นะเพราะในส่วนของดาวที่มันมาสร้างความเครียดเนี่ยก็เรียกหัวมันโล่งขึ้นการบริหารการจัดการพอหัวมันโล่งไงการบริหารการจัดการ หน้าที่ต่างๆนะครับมันก็จะเป็นลำดับเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับในเรื่องของการเงินเสริมที่หนึ่งถ้าใครทำกิจการการค้าเนี่ยก็มีโอกาส ที่จะเขาเรียกว่าหาข้อตกลงนำเสนอผลงานออกไปแล้วเนี่ยมีข้อตกลงกันเกิดขึ้นมีโอกาสเซ็นสัญญาแล้วได้รับทรัพย์นะครับกลับเข้ามาอย่างมากเลยนะในเดือนนี้นั่นเอง บางคนบอกว่า อยากจะเปลี่ยนงานงานใหม่ดีไหมนะครับเพราะในช่วงที่ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเกิดขึ้นปวดหัววุ่นวายก็บอกว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะมีเกณฑ์ดีนะครับถ้าใครคิดจะสมัครงานใหม่นะเปิดโอกาสช่องทางให้ตัวเองใหม่ๆเนี่ยก็มีโอกาสได้รับเลือกได้รับเซ็นสัญญาหรือได้รับสัมภาษณ์แล้ว โชคดีกว่าลัคนาอื่นๆเขานั่นเองครับ มาดูเรื่องของบริวารกันบ้างนะครับ ในเรื่องของบริวารเนี่ย เห็นได้เลยนะครับว่าช่วงตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ยบริวารเนี่ยบางทีเรามอบหมายอะไรออกมาให้เขา เขาสามารถนะครับสร้างผลงานที่ดีๆนั้นกลับเข้ามาให้กับชาวพฤษภเองได้ พอเข้ามาสู่ในเดือนกรกฎาคมก็เช่นเดียวกัน ในเดือนเดือนนี้นะครับ เรามอบหมายงานอะไรออกไปก็เรียกว่าบริวารก็ยังสร้างผลงานดีๆกลับเข้ามา มอบหมายให้ไปหาลูกค้าก็สามารถจับลูกค้าได้นะครับ สร้างกำไรสร้างประโยชน์กลับเข้ามาให้กับชาวพฤษภได้อย่างดีอยู่นะในเดือนกรกฎาคม ถึงแม้ช่วงปลายปลายเดือนไปจะแผ่วลงไปบ้างในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังถือว่า ทำงานกันดี ร่วมงานกันดีสร้างประโยชน์ดีๆ เป็นที่ชื่นอกชื่นใจสบายใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมถือว่าบริวารยังให้คุณ กับ ชาวพฤษภได้ดีอยู่ พฤษภเองเนี่ยนะ เดือนนี้นะครับ เป็นช่วงจังหวะดีด้วยนะ ถ้าจะเปิดรับเปิดโอกาสให้กับ คนที่มาสมัครงานใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะได้ ลูกน้องดีนะครับ กลับเข้ามาช่วยเหลือกิจการการงานให้กับตัวเรา โดยช่วงดีๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนไปเลยนะครับ เพราะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนดีในเรื่องของการรับบริวารเปิดโอกาสให้กับคนใหม่เข้ามาร่วมงานกันครับ ทีนี้มาดู เพื่อนร่วมงานระหว่างแผนกกันบ้างนะครับ หรือว่าทีมที่มาร่วมงานกับชาวพฤษภเองเนี่ย ก็ต้องตอบว่า ยังเป็นจุดเปราะบางอยู่นะครับ ยังมีโอกาสความขัดแย้ง ความที่ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเกิดขึ้นนะครับ ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม แต่พอเข้าสู่ช่วงปลายปลายเดือนนะ หลายๆอย่างความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นทางความคิดเนี่ย มันก็จะเบาลง อันนี้คือในเรื่องของอารมณ์นะ แต่ว่าก็ยังจะสามารถนะครับ ที่จะทำงานร่วมกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เป็นอย่างดี ต่างฝ่ายต่างหาประโยชน์ของตนเองเนี่ยแหละครับ เกิดขึ้น เพราะนั้นถ้าทุกคนได้รับประโยชน์นะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ย ยังไงก็ผ่านไปได้นะ ไม่ได้ถือว่าเป็นความขัดแย้งรุนแรงอะไร นี้ก็เป็นตัวเตือนเอาไว้นะ บอกเอาไว้เพราะว่ามันมีดาวมีผลกระทบมาตั้งแต่มิถุนาแล้ว นะ กรกฎาจะเบาขึ้นช่วงท้ายๆของเดือน ก็อดทนกันอีกสักช่วงอีกสักระยะหนึ่ง มาพูดถึงในเรื่องของความรักกันบ้าง คนโสดเนี่ยนะครับ ก็ยังมีโอกาสดีนะที่จะได้พบเจอเจอคนดีๆเข้ามา แต่ในเดือนนี้นะครับ ยังต้องหาตัวช่วยติดต่อประสานงานนะ ให้เกิดความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นอยู่ ก็นับว่าเป็นไปในแง่ดีนะ เป็นไปในแง่บวก แต่อารมณ์ดาวนะเขาเตือนเอาไว้ว่าบางครั้งเจอเจอแล้วเนี่ย ต้องอาศัยเวลาในระยะยาวๆเป็นการพิสูจน์มิฉะนั้นนะครับตัวเราจะลุ่มหลงแล้วก็มีเกณฑ์ที่ถูกหลอกเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยนะเพราะนั้นความรักมันมาพร้อมความหลงนะครับในเดือนกรกฎาคม คนที่มีครอบครัวแล้วนะมีคู่ครองแล้วเนี่ยก็ ถือว่านะเป็นช่วงมีโอกาสทั้งอ่าเขาเรียกอะไรอะทะเลาะสมมติทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันแต่มีลูกดกอะนะอารมณ์ประมาณเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของคนที่มีคู่ครอบครัวแล้วเนี่ยก็เลยมองว่าเป็นไปในแง่ดีอีกเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของความรัก ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาคุ้มดวงคุ้มภัยให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความโชคดีรุ่งเรืองและเจริญขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันครับ